งาเปิดเป็นจังซี่นะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อย่าค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะก็เพิ่งเจอได้ยินแต่กิตติศักดิ์พ่อย่าว่า โอ้ย
มาแต่โดนแล้วแต่ปี30นน
บ่จ้า
แต่ว่าหังบ่ออกคลิป
เต้
พอจ้าจะบ่ออกคลิป
พ่อย่าก็เพิ่งออกคลิป ครั้งแรกคือกันแม่นบ่จ้า
ของ หัวก็มาออกคลิปนี่ของเบิกทรัพย์
ทางช่องของเบิกทรัพย์ของโอปอเนาะพ่อเนาะ
หัวก็สิมาออกคลิปครับ
อ๋อจ้า
แต่กี้จะบ่ออกเลยจังซี่นะจะบ่ออกเลย
แสดงว่าตะกี้ที่ผ่านมาพ่อนี่ก็ แม่นมาตลอดแม่นบ่จ้า
ก็แม่นก็ขายก็ซื้อมาตลอดจะไปอธิษฐานนี่ยังก็ไปก็ได้จังซี่นะนั่นแหละ
พ่อเฮ็ดเองซื้อเองตลอดว่า
เฮ็ดเองซื้อเอง
จะเป็นเลขแบบใดจ้าพ่อ
เป็นเลขกับมากคือจังเขาใส่สูตรพร้อมกับเลขนกหินพร้อมตะไดตะไลมา
อ๋อตีจ้า
จังซี่นะ
ก็คืออีพ่อนี่ก็ เฮ็ดสูตรคำนวณสูตร
คำนวณสูตรเป็นพร้อม
เป็นพร้อมแล้วมาเสี่ยงทาย
มาเสียงไทยเอาตัวเสียงไทยเป็นตัวเพิง
อ๋อจ้า
เป็นลักพิงต่อไป
จ้าก็คือพ่อนี่ก็ มีเส้น
มีเส้นในตัวนี้พอมีจอยสินะจะเฮ็ดจังซี่มาแต่ไหนแต่ไรเลยส่วนมากจะเฮ็ดแล้วจะไปซื้อเอง
จ้า เฮ็ดเองซื้อเองอยู่แล้ว
เฮ็ดเองซื้อเองอยู่แล้วต่อไป
อีพ่ออยู่บ้านไหนจ้าพ่อ
อยู่บ้านย่าง
โอ้เนี่ยใกล้ๆนี่บ่
บ้านใกล้ๆบ้านเจว่านั่นละ
โอ้ยพ่อแล้วว่านี่
ใกล้ๆกันพี่น้องกันพ่อมีจ้อย
อ่ะ ดวงเฮาดีโชคเฮามีแล้วล่ะพี่น้องมาพ่อย่าเพิ่น
เลย ก็เลย
เอามาในมื้อนี้อีพ่อมาเฮ็ดหยังจ้าพ่อ
ตอนแรกเมื่อวานเนี่ยมาเฮ็ดไฟให้เบิกทรัพย์นี่ละ
ค่ะ
เลยมาเฮ็ด ก็ขึ้นเสาไฟมากกับมือบาดจริงๆนะ
จ้า
มือบาดเบิกทรัพย์ก็เลยว่าพ่อเป็นตะยกเห็นได้บ่ก็เลยว่ายกบ่ได้ดอกเมื่อวานนี่ ก็เลยจุดธูปให้
ค่ะ
จุดธูป บัดนี้จักเป็นยังไงมื้อเช้านี่ก็เลยโทรหาเบิกทรัพย์เลย FC โทรจังซี่นะ พ่อย่าไปยกหินไปจังซี่นะพ่อย่าไปยกหินไปรอเบิ่งเลขพ่อย่าเลขยกหินนี่ก็เลยวางสินะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่า โอ้ยจักสิยกได้หรือบ่ได้ก็เลยวางสิพอดีมื้อเช้าคือจังไดบัวก็เลยโทรหาเบิกทรัพย์แต่เช้าเพิ่นเลย
ค่ะ
พ่อสิไปยกให้เด้อ3 โมงไปหา4 โมงเด้อก็ได้วางสิ
ค่ะ
นั่นละก็เลยมาก็ขอเพิ่นก็ง่ายง่ายง่าย แต่ว่าพ่อย่าบ่ได้เป็นหมอธรรมเด้อ บ่ได้เป็นหมอธรรม คือถามมายกถ้าเพิ่นให้ก็คือจังเอาจังซี่นะ
ค่ะ
ถ้าเพิ่นบ่ให้ก็บ่เอาจังซี่นะเพิ่นสิให้จังใดก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะพ่อก็คือตัวเลขที่พ่อเอามาเสี่ยงทายยกหินนี่ คือพ่อเตรียมมาเฮ็ดได้มาแม่นบ่จ้ะเฮ็ดจังใด
บ่เด้อบ่เด้อบ่ทันได้เด้อบ่ทันได้
ย กแบบใดจ้ะพ่อ
ก็มายกก้อนหินเนี่ยมื้อนี้เอาคือเมื่อมันบาดก็เลยเอา ปูพญานาค สีทองมายกเลย
อ๋อ ค่ะ
ส่วนมากจะยกหินน่ะก้อนนั้นรู้สึกว่ามันจะใหญ่เกินไป เพราะว่าเมื่อมันบ่ทันได้แข็งแรงนี่สินะ
ค่ะ
ก็เลยนะส่วนมากจะบ่มีเลขมา
มาเอาอยู่พี่รถมาขอเพิ่น
คือจังขอเพิ่นให้จังใดก็เอาไปจังสั่น
โอ้จ้าจ้าจ้า
นั่นละคือจะใส่ของเพิ่นน้ำพร้อม บ่แม่นสิ พ่อย่านี่สิบ่มาโนเอาต่อไปสิบ่มาโนเอาสิบ่มาเอาถ้าเลขมาจากทางอื่นจากไสกะยาพ่อย่าจะบ่เขามาใส่หูเลย
ค่ะ
คือคันขอตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นนี่สินะเพิ่นให้จังไดก็คือยังเอาจังสัน
อืม ค่ะ
เพิ่นใส่ตัวเดียวก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นเพิ่นใส่สองตัวก็แล้วแต่เพิ่นเพิ่นให้ทิศ พิษให้ถือก็อยู่กับเพิ่นนี่สินะ
อืมเอาพ่อถามเนี่ยจ้ะงวดที่ผ่านมาน่ะ
นั่นละ งวด
เข้าป่ะจ้ะ
ที่สามมางวดที่มาขอนี่ให้เบิกทรัพย์ที่แรกคือมาเฮ็ดไฟให้เบิกทรัพย์
ค่ะ
เบิกทรัพย์ว่าบ่มีคนเฮ็ดไฟคือจังไดบ่นี่ก็เลยมา
อืม ค่ะ
เบิกทรัพย์เลยขอให้ขอญาตจุดธูปใหม่ ก็จุดธูปก็รู้สึกว่าเมื่อนั้นจุดธูปได้537เป็นเลขของพ่อย่านั่น
ค่ะ
537นั่นละพอดีมายกก็ได้537อีกมันเลยไปออกเลขเล่า
อืม อื
37นั่นน่ะ
มจ้ะ
มาโอมันไปออกเลขเล่า57
ค่ะ
บัดนี้พอดี เมื่อนั้นจะเป็นวันที่15พอเขามายกอีกบัดเนี่ย
ค่ะ
ยกอีกย่ำเนี่ยนะ
15งวดก่อนนี่มันบ่พอ
งวดก้อนนั่นมายกย่ำอีกนั่นละปู่เพิ่นแลให้เลขลาง68
ค่ะ โอ้
เลข68ไปตานี้
ค่ะ
ต่อไป แต่ว่าเลขบนนั้นคือ537ตัวเก่าเลขธูปก็ได้537คือกัน
ค่ะ
นี่ละ
โอ้เพิ่นให้68 เลขออกหยังบาดนี่พ่อ
ให้ 68 มันออก 78มันเลยไปเขาเลขสูตรของพ่อ
อู้เต็มเดียว ค่ะ
เลขสูตรนี่พ่อคำนวณอยู่พุ่นเลขพ่อ
อืม
78 38 58แล้วก็67มี4คู่แค่นั้นล่างโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วิ่งให้วิ่งลักหน่วย8ของล่างอีกพร้อม
โอ้ เลขหลักพ่อแม่นเนาะ
นั่นละก็คือจังต้องมีไปประกอบ
ค่ะ
ต้องมีเลขที่ไปประกอบต่อไป
จ้า
นั่นละนั่นนะแต่ว่าอยู่นี่ เพิ่นให้68ล่าง
เอางวดก่อนเนาะพ่อเนาะ
งวดก้อนมันเลยเสียนกัน
อืม
บัดนี้งวดนี้ก็เล่นนี่ละงวดนี้ก็เล่นมายกเนี่ย
ได้แล้วแม่นบ่พ่องวดนี่
มายกนี่แหละก็เล่นนี่ก็นี่ได้
ยกแล้วแม่นบ่
นี่ละยกแล้วก็ได้แล้วนี่นะ
อ๋อ
นี่ละเนี่ยก็เบิ้งมึงด้วยนะ
คำหมายเสียงท้ายนี่คันเลขสิถูกสิออกนี่มันสิยกขึ้นจังสิบ่พ่อ
ยก อธิษฐานให้หนัก
อธิษฐานให้หนัก
ให้หนักให้เบา
โอ้
อธิษฐานเอา
อธิษฐานที่แรกนี่หนักก่อน
ต้องว่าจะยกติดให้บ่ติด
อ๋อจ้าจ้า
ถ้ายกติดนี่ขอให้หนักจังสินะ
ค่ะ
แล้วปู่จะให้แบบว่า สิให้เลขบนให้เลขล่างจังสินะแต่ว่าเพิ่นให้เลขบนให้เลขบนสิให้หลักสิบหลักหน่วยก้อนบ่เฮือหลักใดก้อนจังสินะก็ต้องไล่ไปตามนั่น
อื ม ค่ะ อืม
แต่ว่ามื้อนี้มายกนี่เพิ่นให้เลขหลักร้อยก้อน
ค่ะ
ต่อไป
เพิ่นให้หลักร้อยก่อน
เพิ่นให้หลักร้อยก้อนต่อไป
จ้า
เพิ่นก็จังค่อยไล่มาเป็นหลักสิบมาเป็นหลักหน่วยจังสินะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
เอาพ่ออยากเห็นตัวเลขแล้วเด้บาดนี่พ่อ
นี่ละนี่ละก็คือตัวเลขเด้อนี่นี่ละ
จ้า
นี่ละตัวเลขที่ขอ้
โอ งวดวันที่
ปูนาเพิ่น
จ้ะวันที่1 เมษายน 2567นี่แม่นบ่พ่อ
อันนี้ขึ้นอยู่กับเพิ่นต่อไปเพิ่นให้จังใดก็ไปจังซั่นนี่
พ่อ จ้ะอันนั้นคือว่ารถจ้ะพ่อรถนี่คือ
อันนี้เลขรถมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
มันเฮ็ดให้พ่อนี่มือแตก หลังจากมาเฮ็ดงานแล้ว
อ๋อ จ้ะ
บังเอิญมันพัน เป็นออกงวดที่แล้วมา
จ้า
623เนี่ย
ค่ะ
กัดที่เมื่อที่เป็นก้อนเลขออกงวดวันที่16เด้
ค่ะ
นี่ละเนี่ยมันเลยเป็นไล่ๆกันมากสินะ
ให้ว่าเป็นเลขบังเอิญเนาะพ่อเนาะ
เป็นเลขบังเอิญ
บาทนี่
นี่ละ
เลขหิน
เลขอันนี้เลขนกหินเนี่ย
เลขยกหินเนี่ย109บ่พ่อ
101 109ได้นี่
ตัวเดียวเม็ดเดียว
ตัวนี้ละคือเป็นตัวตรงที่ขอ
ค่ะ
ตัวตรงที่ขอนี่แต่ว่าตัวนี้เป็นเลขรถ
ค่ะ
เลขรถแต่ว่าตัวนี้คือ อันตัวนี้เป็นเลขจุดธูปด้วยนี่
เอ้าคือได้ตรงกันแต่ละพ่อ
ก็ไปเบิ้งนั่นจุดธูปไปหันมือนี่คือกัน
เพิ่นก็คือย้ำให้คักเนาะล่ะ
แล้วก็เป็น109คือกันนี่สินะ
จ้ะ
แต่ว่าอันนี้ เบิกทรัพย์ก็เลยเฮ็ดห้าเทีย6เป็น9จังซี่นะ9เป็น6จังซี่นะ
จ้ะจ้ะ
ตัวนี้คือยังเป็นตัวนั้นนะ แต่ว่าตัวใต้นี่เป็นเลขธูป
ค่ะ ธูปกับเลขหินได้ตรงกันเป๊ะเลยเนาะพ่อเนาะ ป๊าดบ่แม่น ปู่ย่าอยู่นี่เพิ่นให้
กับเพิ่น
เพิ่นย้ำให้
อาจเพิ่นจะให้
เนาะพ่อ
เพราะว่างวดที่ผ่านมานั่นคือมายกรู้สึกว่าเพิ่นจะเข้าแห้งเกินไปอยู่ จนย่านเข้าไป
ค่ะ
จนย่านให้ว่าขนหัวขนหยังเนี่ยให้ว่ามึนหัวจัดๆเลย
โอ้มาแห้งเลยว่าติพ่อ
แต่ว่าบัดงวดนี่รู้สึกว่าเพิ่นมาแบบนิ่มๆต่อไป คือเป็นงวดที่สองแล้วเด้
ค่ะ
เพิ่นอาจจะบ่เฮ็ดให้ตื่นเต้นจังซี่นะบ่เฮ็ดให้ย่านจังซี่นะ อาจเพิ่นจะบ่เฮ็ดให้ย่านจังซี่นะ
ค่ะ
นั่นล่ะก็คือเขาเพิ่นได้ง่ายๆจังซี่นะ
ค่ะ
แต่ว่า ตอนยกอยู่หันคือกัน งวดที่แล้วมาเนี่ยเอาพญาผู้พญานาคยก
ค่ะ
ก็เข้ามาแบบนิ่มๆแต่ว่าถ้าเอาก้อนหินยกบัดนี้
ค่ะ
รู้สึกว่าจะมาแห้ง แต่ว่ามื้อนี้เอาผู้พญานาคเพิ่นยก ต่อไป
ค่ะ
โอ้เด็ดๆมันบ่ครับพ่อ
กันนี่ละกระจักเด็ดถึงบ่เด็ดขึ้นอยู่กับเพิ่นต่อไป
โอ้สุดยอด
มันดูได้ตรงกันเลยดิ
อันนี้คือยังลดเลขธูปนี่นั่นก็ธูปก็อยู่หันละจุดไว้ก็ไปเบิ่ง
ก็ตรงกันกับเลขหินเลยเนาะพ่อเนาะ
นั่นละ
พ่อยาอะไรล่ะพ่อยาย
ยกหิน
ก็พญายกหินปกติพอจะว่าพ่อยาพอจะเป็นชื่อของเพิ่นคือเป็นที่ว่าเป็นปู่ตาผ้าขาวเพิ่น
โอ้
ปู่ตาผ้าขาว
ปู่ตาผ้าขาว
จะมาแต่ใดแต่ปี30หมุนมา
คือพ่อนี่เป็นร่างเป็นชื่อได้เทียมได้
เป็นชื่อเพิ่น เทียม
เพิ่นมาเทียมเนาะพ่อเนาะ
ไปไสนี่เพิ่นจะไปตาม
อ๋อค่ะ
เพิ่นจะบ่ใครนั่นเพิ่นจะอยู่แบบนิ่งๆของเพิ่นจังซี่นะเพิ่นเป็นเทพเด้เพิ่นจะ
ค่ะค่ะ
เป็นนิ่งๆนิ่มๆของเพิ่นจังซี่นะ
ค่ะบัดนี้พ่อมักตัวใดเด่นตัวใดจ้ะพ่อ
ก็คือกับบ่เซิงว่ามักตัวใดก็คือจังขันมาตามนี่ก็ไปจังซี่โลด
เอาน้ำปูน้ำยานี่แหละเนาะ
ก็คือจังขันขึ้นอยู่กับเพิ่นเลยจังซี่นะ
ค่ะ
เป็นว่าพ่อย่าสิบ่มักตัวนั้นตัวนี้เพราะว่าในใจบ่มีเลขอยู่แล้วเวลามายกจะบ่มีใจเด้
ค่ะ
จะบ่ว่ามักเลขตัวนั้นตัวนี้มาตาหัตนี้ แม่นสิมักปานใดก็ต้องให้เป็นของเพิ่นเลย
ค่ะ
พ่อย่าต้องมายกหินอยู่นี่ทุกงวดมันบ่ครับพ่อ
เพิ่งหัวจะเป็นงวดที่สอง
งวดที่สองงวดที่ผ่านมาได้ตัวใดพ่อ
งวดที่ผ่านมาได้537เลขล่าง68
ครับ
แต่ว่าพันบัตรเลขสูตรที่พ่อไปเฮ็ดบัตรนี่ของพ่อเป็น78
โอ้
38แล้วก็58แล้วก็674คู่แค่นั้นล่างอย่างเดียวห้ามกลับ
ค่ะ
แล้วก็วิ่ง8ล่างหลักหน่วยพร้อม
ครับผม
ค่ะ
นั่นละมัน
อ่ะพ่อเอาลงก่อนก็ได้พ่อ
เออนั่นล่ะ
จ้ะอ๋อ
นี่ละก็วิเคราะห์